มอเตอร์ไซค์ไม่มีเล่มตัวจริง ไม่มีสำเนา สามารถทำพรบได้หรือไม่ มีใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้าง มอเตอร์ไซค์ที่เราขับทุกวัน ไม่ว่าจะไปตลาดไปวัดไปร้านค้าไปรับส่งนักเรียน แต่ ไม่มีเอกสาร ถึงแม้จะไม่มีเอกสารทั้งเล่มตัวจริง หรือสำเนาใด ๆ เลยนะคะ ก็ยังสามารถทำพรบได้ แล้วเราจะต้องทำอย่างไร ให้ทำตามนี้เลยนะคะ ให้เรานำรถไปที่ตลอหรืออู่ใกล้บ้าน และเดี๋ยวช่างเขาจะตรวจเช็คและคัดลอกเลขตัวรถเลขตัวถัง ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการใช้ทำพรบนั่นเอง และเมื่อเราได้เลขมาแล้ว เราก็ไปจัดทำพรบได้เลยนะคะ เห็นไหมไม่ยุ่งยาก ต่อไปก็จะขับรถด้วยความอุ่นใจ เพราะมีพรบคุ้มครอง ฝากเอาไว้นะคะ อุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้นบ่อยและเจ็บตัวเยอะ อย่าลืมจัดทำพรบไว้นะคะ พรบรถมอเตอร์ไซค์เพียง สามร้อยยี่สิบสี่ บาท คุ้มครองทุกคนที่ขับ ด้วยความห่วงใยสาริณีประกันรถยนต์ค่ะ